แล้วแต่เธอเหอะ อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ไปอยู่เหอะ
เรื่องจะไปไหน
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Wiggle, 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 yeah.
สวัสดีครับวันนี้เรามาชบกับไม่ได้ชบกับพบกับช่องปังปอน Channel อีกแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่หายไปหลายวันผมไม่ได้ลงคลิปไปเกือบสิบวันมั้งคิดถึงกันไหมครับทุกคน มากับทรงผมใหม่
และผมนะโคตรเท่แบบสไตล์หมาไม่แดก ถ้าผมนะวิ่งหนีตำรวจเรื่องนั้นก็คงไม่แปลกเพราะพี่นะทรงเอแต่เธอนะทรงดีแบบว่าทรงซี
คนเหมือนช่วงสงกรานต์เนาะแล้วขายของด้วย เล่นน้ำตั้งแต่บ่ายสามยันตีหนึ่งตีสองเช้ามาขายของต่อ แบบโคตรเหนื่อยเพลียดูหน้าโคตรโทรมดำหมดเลยทุกคน แต่ได้ทรงผมมาใหม่เพิ่งไปตัดผมมาตอนสงกรานต์ผมไม่ได้ตัดผมนะไว้ผม ไม่ได้ตัดผมมาเกือบสองเดือนแบบยาวแบบเซิงนึกว่าโจรอะไปเล่นน้ำที่หน้าร้านนะครับ คือวันเนี้ย ผมมีแผนคิดออกจะมาแกล้งมันแบบว่า แบบว่ายังไงอะเอ๊ะยังไงดีอะเอ๊ะเอ๊ะ แบบว่าเฮ้ยจะขอกลับไปอยู่ระยองอะทุกคน แบบมันเบื่อขอกลับไปอยู่ระยองห่างกันสักพักอะไรประมาณเนี้ย เรามันจะมาดูกันว่าอาการนางอ่ะจะเป็นยังไงนางจะให้เราไปไหมหรือว่านางจะงอนจะร้องไห้ระหว่างที่แบบเฮ้ยตัวเองเขาเบื่อว่ะ มันจะเศร้านิดนึงนะทุกคน เขาเบื่อว่ะเขาไม่อยากอยู่นี่แล้ว มันเบื่อเบื่อไงไม่รู้ว่าเขาอยากกลับไปอยู่ระยอง ห่างกันสักพักอ่ะมันรู้สึกยังไงไม่รู้อะ ประมาณนี้นะทุกคน พอดีวันเนี้ยผม ก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับมันเท่าไหร่ขายของเหนื่อย ไม่ได้โกรธไม่ได้งอนแต่มันเหนื่อยเลยไม่ค่อยคุยตอนบ่ายผมก็หลับไปชั่วโมงหนึ่งก็ขายของไปด้วยนอนไปด้วยเล่นนู่นเล่นนี่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับใครที่ <coughs> เข้ามารับ <coughs> รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมแล้วก็ฝากกดติดตามทางเพจอีกหนึ่งช่องทางนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรา ไปเริ่มไปเริ่มกันเลยไปดูอาการของนางกันว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงจะงอนเราไหมจะเสียใจไหมว่าเอ้ยเราอยากกลับไปอยู่ระยองนะเราเบื่อนะอะไรประมาณเนี้ยไปทุกคน ตัวเอง ตัวเองเบื่อมั้งไหมเดี๋ยวนี้
พูดอะไร
รู้สึกเบื่อเบื่อไหม
ไม่
เขามีอะไรจะบอกตัวเอง
อะไรอ่ะ
เขา เขาว่าเขาจะคุยกับตัวเองมาหลายวันแล้วเรื่องเนี้ย
คือเรื่องอะไรอะ
เขาว่าจะกลับไปอยู่ระยอง ตัวเองจะโอเคไหม
กลับไปทำไมอะ
มันรู้สึกเบื่อเบื่อไงไม่รู้
เบื่ออะไรอะ
พูดไม่ถูกอ่ะมันเบื่อ
ตัวเองเบื่ออะไร
ไม่รู้มันพูดไม่ถูก
เบื่อเขาเหรอ
มันก็ไม่เชิงเบื่อตัวเองหรอกแต่มันมันเบื่อเบื่ออะไรก็
อ้าว เบื่อคอฟฟี่เหรอ
มันรู้สึกอยากกลับไปอยู่ระยองแบบ อยากห่างกันสักพักอ่ะ
หมายความว่ายังไงอะ หมายความว่ายังไง
แบบมันอยากอยู่คนเดียวสักพักอ่ะ
ทำไมถึงอยากอยู่คนเดียวอะ
ไม่รู้อ่ะอยู่ๆมันก็คิด ขึ้นมาเองอะหลายวันแล้ว
หมายความว่ายังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
ก็แบบว่าอยาก อยากกลับไปอยู่คนเดียวสักพักอ่ะ ถ้าเกิดแบบเออมันรู้สึกแบบ อยากอยู่ด้วยกันแล้วแบบ ค่อยขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมันอยากอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่ดีๆมันก็คิดแบบนั้น
ฉันทำอะไรให้เธอผิด
มันไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ไม่มันมันเป็นที่เขาเองแหละ มันรู้สึกเบื่อ
เบื่ออะไรฉันทำอะไรอีกเนี่ย เธอก็พูดมาสิ เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
มีคนอื่นเหรอ
ไม่มี
หรือกำลังคุยกับคนอื่น
ไม่ได้คุยกับใครหรอก <coughs> แค่อยากกลับไป
แล้วทำไมถึงอยากกลับไปอยู่ระยองอ่ะ
อยากไปอยู่ระยองไปทำงานอยู่คนเดียวสักพักอะไรประมาณเนี้ย
อยากห่าง ไม่อยากอยู่กับเขา
มันก็อยากอยู่แต่ว่าอยากห่างกันสักพักอะไรประมาณนี้แบบ อยากไปคิดทบทวนอะไรแบบ เออแบบอยากอยู่คนเดียวสักพักอ่ะถ้ารู้สึกดีแล้วแบบกลับมาอะไรประมาณนี้
ถ้าจะขอห่างอย่างนี้ก็เลิกกันไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าขอห่างไปอยู่นู่นแล้วพอดีขึ้นแล้วค่อยกลับมา มันไม่ใช่อ่ะ กลับมามันก็ไม่เหมือนเดิมหรอก
ก็มันรู้สึก
จะพูดว่าอยากเลิกก็พูดเถอะ
เบื่อ ไม่ได้อยากเลิก มันรักปกติรักเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าแค่มันอยากห่างสักพักอยากอยู่คนเดียว มันเบื่อเบื่อไงไม่รู้อ่ะ ตัวเองว่าไง แบบก็คุยกันปกตินั่นแหละแต่แค่ห่างกันเฉยๆเขาก็จะกลับไปอยู่บ้านที่ระยองไง เราไปทำงานอยู่ตัวคนเดียวบ้าง แต่เราก็คุยกันทุกวันอะไรประมาณเนี้ย
มันไม่โอเคไง
เขาก็ไม่ได้มีคนอื่นหรอก
มันไม่มีหรอกที่อยู่ๆมาเบื่อมาอยากกลับไปอยู่คนเดียวที่นู่นแล้วขอห่างกันสักพักมันไม่ใช่แล้ว นอกจากมีคนอื่นอ่ะ
ไม่มี จะมีใครแล้วตัวเองก็เห็นอยู่
ไม่มีแล้วอยู่ๆทำไมมาอยู่มาขอห่างกันสักพักขอไปคิดทบทวนอยากอยู่คนเดียวอันเนี้ยมันคือเหตุผลของคนที่มันไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือแบบเอ้ย ถ้าจะมาคิดอย่างนี้นะเลิกกันไปดีไม่ดีกว่าเหรอต่างคนต่างมีคนใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ อะ
มันไม่ได้อยากม
ถ้าจะมาพูดอย่างเงี้ยีคือเลิกกันไปเลยไม่ดีกว่าเหรอปอน
ตัวเองก็คิดอย่างนั้นมันไม่ได้อยากเลิก
เอาจะให้คิดยังไงอ่ะพูดมาขนาดนี้จะให้คิดยังไง
ก็แค่มันเบื่อมันรู้สึกอยากอยู่คนเดียวไปสักพักอะไรประมาณเนี้ย
เออเธออยากกลับไปก็กลับไปดิแต่ว่าถ้าเธอกลับไปนั่นก็คือเลิกนะ ฉันจะไม่ให้กลับมาแล้ว เพราะฉันไม่โอเค
แล้วตัวเองไม่รักเขาเลยเหรอ
เอา รักกันมันรักอยู่แล้วแต่อยู่ๆเธอมาพูดว่าขอห่างกันสักพักอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง ถึงจะรักยังไงเออสักวันหนึ่งกูก็ทำใจได้
ก็แค่
ถึงตอนนี้กูจะทำใจไม่ได้ก็เหอะ
เออถ้าเกิดถ้าเกิดเขากลับไปอยู่ตัวเองมีคนอื่นก็มันอันนั้นมันก็แล้วแต่ อนาคต
มันไม่ใช่กลับไปแล้วมีคนอื่น ก็คือมันเหมือนแบบ ถ้ามึงไม่รักกูแล้วหรือมึงมีคนอื่นอ่ะเออมึงก็ไปเลย
มันไม่มีคนอื่นมันรักปกตินี่แหละมันรักเหมือนเดิมแหละแต่แค่มันรู้สึกเบื่อเอ้ยอยาก กลับไปอยู่บ้านที่ ระยองว่ะ แบบอยากอยู่คนเดียวสักพักแบบเออลองไปทำ ชีวิตทำมาหากิน แบบ คนเดียวสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวกลับไปอยู่คนเดียว
อืม
อ่ะให้เลือกสองทาง อยู่ที่นี่
กลับอยู่ที่นู่น
กับอยู่ที่นู่นแต่ว่าถ้าไปกลับไปอยู่ที่นู่นก็คือเลิกกัน เลือกเอาเหอะ
นั้นมันก็ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตมันพูดยาก ตกลงยังไงอ่ะเขาจะได้ให้แบบ รถก็เอาไว้ให้ตัวเองนั่นแหละ เขาเดี๋ยวให้เพื่อนขึ้นมารับ หรือเขาอาจจะนั่งรถลงไปเอง เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาไปหรอกเพราะเดี๋ยวก็ขึ้นมาจะไม่ได้ไม่ต้องหอบขึ้นมาเยอะเพราะที่นู่นก็มีเสื้อผ้าอยู่
แล้วแต่เธอเหอะ อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ไปอยู่เหอะ
ก็ห่างกันสักพักนึง
อืม
เผื่อมันจะแบบเออ
อืมอยากทำอย่างนั้นก็ทำเลยอยากห่างก็ห่างเลย
คืออยากให้มันแบบ
อืมแล้วแต่เธอเลย
เฮ้ยเราอาจจะ
ไม่อยากพูด
เราอยากอาจจะคิดถึงกันมากขึ้นไว้เราห่างกันแล้วแบบ
ไม่อะ
อะไรประมาณเนี้ย
อยากไปก็ไปไม่ว่าอะไร ไม่อยากล้างชีวิตใครไว้เหมือนกัน
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ถ้ามันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขก็ไปเถอะ
งั้นเดี๋ยวอีกสองวันเขาให้เพื่อนขึ้นมารับนะ
อืม
ถ้าเกิดมันไม่ว่างแล้วเดี๋ยวเขา นั่งรถลงไปเอง
อืม
เออ
ไปวันนี้เลยก็ได้ปะเดี๋ยวไปส่งที่สนามบิน
ไปสนามบินก็ต้องก็เขาไม่ไม่เคยนั่งเครื่องบิน
นั่งนั่งไปเถอะรีบๆกลับไป
ถ้ามันตกตายทำไง
ตายก็ตาย
อ้าว แล้วไม่รักเขาหรอ
ตอนนี้กูไม่รักแล้ว
เอ้า
อยากบอกให้เธอได้ลองทบทวนทุกอย่าง
ก็
ยังมี
คุยก่อนนี่
คนเดียว อยากอยู่คนเดียว
ทุกคน ตอนนี้มันงอนทุกคนไม่รู้มันไปไหนไปดูกัน ตามแผนนะทุกคน <laughs> ไม่รู้ตอนนี้ออกไปไหนนะ ผมคิดว่านะมันน่าจะหนีไปงอนนั่งอยู่ในห้องน้ำเหมือนคลิปคลิปก่อนอะที่ว่าแกล้งมันที่มันติดเกมแล้วผมเอาโทรศัพท์ไปแอบเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันไปไหน มันไปอยู่ในห้องน้ำนะทุกคน เหมือนเดิมห้องเดิม เตี้ย เตียง
อยากอยู่คนเดียว
เออจะเปิดก่อน
ไม่
เร็ว
ไม่กูอยากอยู่คนเดียว
มันร้อนอยู่ข้างในอ่ะ
เรื่องของกู
เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวออกมาดูอะไรนี่เร็ว
ไม่
เร็ว เร็วเร็วเปิดก่อนเร็ว ร้อนเดี๋ยวเป็นลมนะเว้ย
อยากไปไหนก็ไปเธออยากอยู่คนเดียว
เออเปิดก่อนนี่เดี๋ยวจะบอก
บอกว่าอยากอยู่คนเดียวไง
เปิดก่อน เร็ว ทำอะไรขี้อ่ะ เปิดเร็ว เอง เหยิน เปิดก่อนเร็วๆมีอะไรจะบอก มันน่าจะงอนจริงนะทุกคน เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปแกล้ง เปิดเร็ว <laughs> เป็นไรอะ เป็นไร งอนอ่ะ
แกล้งอะไรนะ
เออเขาเขากลับจริงนะ
เออไปเถอะ เดี๋ยวกูไปส่งที่สนามบินวันนี้เลย จะไปเลยไหมล่ะเก็บของเลยเร็ว
เขาไปอย่างนี้เราไม่เก็บแล้ว
เออ ไม่ต้องเอาอะไรไปดีแล้ว ถอดเสื้อถอดกางเกงด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้
ไม่ต้องเอาอะไรไป
เราปิดคลิปแล้ว
ไม่ คิดอะไรนักหนา
โอเคแล้ว
ถ่ายแม่งอยู่นั่นน่ะถ่ายถ่ายจนกูเสียความรู้สึกหมดแล้ว
ดูดู โอเคโอเคนะครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ ช่วยกันดันช่วยกันดูให้ถึงล้านวิวแสนวิวไปเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับทางเพจนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ